สวัสดีครับ อัปเดตคิวงานเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ เช้าเช้าแบบนี้
เดี๋ยวพี่ งานผมพี่พี่เป็นลูกค้า อันนี้งานผม
เอาเหรอ
ครับพี่
โทษครับพี่โทษครับ
สวัสดีครับ ก็ พี่โอ๊คนะคนนี้ก็ลูกค้าประจำร้านเราเลย ไว้ใจมาก มีอะไรก็มาจะมีรถกี่คันก็แวะมาหาเราหมดกับเจ้า LUMIN คันนี้นะ วันนี้ก็คือเติมเติมอีกแล้วเที่ยวอีกแล้วใส่ล้อไปเที่ยวนี้มา ชุดเบรกนะครับของ เอ พี Racing นะจ๊ะ พร้อมกับจานขยายปั๊มก็เป็นสี่ สี่อะไรเขาเรียกอะไร ไอแม็กไอแป๊ะ <laughs> สี่ pot โอ้ นี่ โอ้โห ดูจานขยายนะ และเดี๋ยวดูจานเดิมนะ นี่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  นี่ นี่ของเดิมนะ นี่ เอาเรื่องใหม่ ดู ความแตกต่างเป็นไงครับ เนี่ย เห็นไหม ทั้งความแตกต่างและความสวยงามนะ บอกไว้เลยว่าเฟี้ยวแน่นอน และ เอ พี สีนี่ ดูครับ แดงแป๊ดแดงแป๊ดแดงแป๊ดนี่ โอเค เดี๋ยว วันนี้ ก็จะมีชุดเบรกแล้วก็ลำโพง แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า โอ้โห เพลินแน่ วันนี้บอกเลยว่าเพลินแน่ คันนี้ และลูกค้าก็ซื้อของมาให้เราติดตั้งเพิ่ม จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แต่เขาถามว่าไอ้ตัวนี้แผ่นละร้อยทำไมไม่ใส่ให้เขามาตั้งแต่แรกตอนที่เขาออกรถ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมให้ทีมช่างติดตั้งก่อน แล้วเดี๋ยวให้แป๊ะเก็บรายละเอียดในร้าน ว่าไอการติดตั้งคันนี้ทำยังไงบ้าง ไปดูรายละเอียดกัน ไปลุย
I just want, I just want,
I'm running on diesel, diesel, baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't bagging. Diesel, diesel, feeling I'm massive. Feeling like Shaq, I'm Shaqing. That little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bump, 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 bump. Feeling I'm massive. Feeling like bump, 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 bump.
I just wanna, I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna, I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna wait a while, wait a while, wait a while. I just
I'm running on diesel, diesel, Baby, I'm active. Shawty wanna know what's happening. Baby, no cap, I'm captain. Honey, no rings on me, ain't bagging. Diesel, diesel, feeling.
ครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยไปกับอีกหนึ่งคันนะครับน้อง LUMIN นะฮะ คันนี้ก็ที่อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะมาเพิ่มเติมก็คือเบรก KC Racing นะครับแล้วก็จานขยายไปอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะ ก็ของเดิมก็เล็กและก็ไม่สวยด้วยอันนี้สวยงามเต็มซุ้มเลยดูดิเห็นไหม แล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือ ใส่ลำโพงเพิ่มเพราะของเดิมเป็นลำโพงกระดาษนะก็ใส่ลำโพงไปแต่เรายังไม่บอกยี่ห้ออ่ะแล้วก็แดม แดมซับเสียงไปด้วยที่ประตูนะฮะสองฝั่งเลย แล้วก็จะมี นี่เบรกมือไฟฟ้าที่เราติดตั้งเพิ่มไปซึ่งของเดิมอ่ะมันไม่มีมาทีนี้ก็ดูไฮโซขึ้นมาอีกหน่อยเป็นไอ้เบรกมือไฟฟ้าเว้ยเฮ้แจ๋วแล้วก็มีแผ่นอากาศข้างใต้ท้องอีก สามชิ้นโอเค เรียบร้อย การใช้งาน ลองเรียบร้อยแล้วว่าดีไม่ดีเบรกโหงี้เลยแจ๋วมากแล้วก็มีติดแผ่น Kevlar แผ่นอะไรที่ลูกค้าเขาเอามาให้เพิ่มเติมเราก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ที่เสร็จมืดเพราะว่าเราไม่ได้ทำคันเดียวเราก็มีรถหน้าร้าน walk in เข้ามาด้วยตลอดก็เลยอาจจะช้านิดนึงครับแต่งานเก็บละเอียดเรียบร้อยวันนี้ผมกับทีมงานของ KC Racing ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Massive, I feeling like Shaq, I'm Shaqing. That little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged. Bump, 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 bump. Feeling I'm massive. Feeling like bump, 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 bump. Dip, slide, what I wanna dive. Hit it to the rhythm all day and night. Blazing the vibe, ain't no wasting the time. Gotta shoot my shot till I get what I like. Like, shawty really wanna fuck and I'm on one. Little homie looking bad, never got none. Wanna pop some, girl, go pop off. Mommy got that beat, two K gon'
I just want, I just want, I just wanna, I just.